อุ้ยดูดิ อืม อืม รู้ดิอืม มาอืม อืม ขึ้นมา หมดแล้วหมดแล้ว
จะได้ปลาหรือยัง
แป๊บนึง จะหลุดไหมเนี่ย
ไม่หลุด หายเบรกแล้ว
อาเชมานี่หน่อย
อุ้ย เบรกออก อุ้ยเออไม่ใช่
เฮียตกใจหมด
ยังยังไม่หมดอุ้ยคอกปลาคอกปลาคอก อุ้ยเอาเบรกออก ปลาคอก
สู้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 
ดูสีดูสีมันสีเขียวปึ๊ดเลยแต่มันจิบทางนั้นนะ
มองไม่เห็นว่ะ
เอ้ย อุ้ยอุ้ยปลาคอก
อุ้ยเฮีย
ปลาคอก
ได้ปลาตัวใหญ่
ตัวนี้แม่งสิบเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงประมาณเจ็ด เฮ้ยห้าห้า
เอาขึ้นมาดิ
ยัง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 ไม่หมด ไม่ทะลุด้วย
ทำไงอ่ะ
ไม่กินแล้วเวลาตอน
เอาขึ้นมาได้ปะ
ให้มันหมดก่อน
เย็นนี่ก็เฉยๆกันอยู่ตกปลาตัวมันเริ่มเลย
ให้หมดก่อน
ไอทีม
ปลาชะโด
ตรงนี้ไงกับแฟนมันอ่ะตรงตรงหลังบ้านนี่แหละ
หมดแล้ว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 
นี่ไงตัว
ทำไงอ่ะ
แป๊บนึง
มันเริ่มเลย
เอาขึ้นไงอ่ะ
ยัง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 
ตัวฟ้าฟ้าดำดำ
ให้หมดกว่านี้ก่อน
ให้หมดแรงกว่านี้อุ้ยเชี่ยแรงแม่งเยอะสัตว์
ใช่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เออ
เมื่อยอ่ะ
น่าจะเป็นค่าบ้านนั่นแหละอ่าใช่
ปลาคอกนะเนี่ยดูสีดิโคตรสวยอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาชะโดครับ
ว่าแล้วมันคือจับ
เฮ้ย
อ้าย
กูลืมว่ามันยังไม่ตาย